สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และแฟนๆ ของช่องทีเด็ด คิงส์การครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โปรแกรมฟุตบอลในวันนี้ก็จะเป็นคิวของฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากฟุตบอลสโมสรมาเป็นโปรแกรมทีมชาติกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยคิงส์คานก็คัดทีเด็ดมาให้ถึง ห้า คู่ด้วยกันครับ จะเป็นคู่ไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวก็ไปติดตามกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าถึงบทวิเคราะห์เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆที่จะมีคู่ฟุตบอล วี ไอ พี เนี่ยคัดวิเคราะห์มาให้แบบเข้มข้นในทุกๆวันครับ จนได้คู่ที่ดีที่สุดแล้วก็เอามาให้กับสมาชิกในกลุ่มเป็นประจำทุกวันครับ มีทั้งตัวเน้นและชุดโครงการแบบไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น กับปัจจุบันเนี่ยสมาชิกในกลุ่มเราเนี่ยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนแล้วครับ ก็ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยสมาชิกคงไม่เหนียวแน่นแบบนี้ สนใจเข้ากลุ่มก็แอดมาได้เลยครับที่ ไลน์ แอด เค เค แปดหกแปด มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราจะปักหมุดทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ ผมรับประกันครับว่าเข้ามาแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเอาละครับ เราไปเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกสำหรับวันนี้เลยครับ ไปเริ่มที่คู่ของประเทศกรีซครับ จะเปิดบ้านพบกับทีมมหาชนอย่างอังกฤษครับ ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทียูฟ่าเนชั่นลีก บี ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่สองครับ กลุ่มนี้เนี่ยมีอยู่สี่ทีม กรีซเจ้าถิ่นตอนนี้เป็นที่หนึ่งของกลุ่มครับ แข่งมาสี่นัดชนะรวดทั้งสี่นัดครับ มีอยู่สิบสองคะแนน ส่วนอังกฤษก็อยู่อันดับที่สองครับ แข่งมาสี่นัดเท่ากัน ชนะสามและแพ้ไปหนึ่ง มีอยู่เก้าคะแนน ผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นกรีซเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเลยครับ ไม่มีเกมแพ้เลย ชนะมารวดทั้งห้านัด เกมล่าสุดของกรีซก็เป็นในรายการนี้แหละครับ ในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมากรีซเนี่ยเปิดบ้านแล้วชนะต่อไอร์แลนด์ไปได้สองประตูต่อศูนย์ส่วนห้านัดล่าสุดของอังกฤษก็เช่นเดียวกันครับ เป็นในรายการนี้ช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน อังกฤษเนี่ยออกไปเยือนฟินแลนด์ครับ แล้วก็ไปเอาชนะฟินแลนด์ได้ถึงในถิ่นสามประตูต่อหนึ่ง สถิติ head to head ของทั้งคู่ที่เคยเจอกันเนี่ยเคยเจอกันมาทั้งหมดแค่สองครั้งครับ แล้วก็เป็นสองครั้งที่สูสีกันครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละหนึ่งครั้ง ส่วนนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นในรายการนี้ครับเพิ่งเจอกันมาเองเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา วันนั้นเนี่ยกรีซออกไปเยือนอังกฤษครับ แล้วกรีซก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ไปเอาชนะอังกฤษได้ถึงในถิ่นเลยครับสองประตูต่อหนึ่ง ความพร้อมของเจ้าถิ่นกรีซวันนี้ครับ กุนซืออีวานโยวานโนวิช ประกาศรายชื่อครั้งนี้จะไม่มีชื่อของดิมิทริออส คูเบลิสแต่นักเตะที่มีชื่อติดทีมมาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับ จอจอส มาซูรัส ดาวยิงฟอร์มแรงจากโอลิมปิกอสครับ ที่ลงมาแล้วใน สี่สิบห้า นัดยิงไปถึง สิบ ประตู แล้วก็วันเจลิส พาฟลิดิส กองหน้าจากเบนฟิก้าครับ แล้วก็คริสตอสโซลิส ผู้เล่นในตำแหน่งปีกจากคลับบรูซรวมไปถึงคอนสแตนตินอส มาฟโรปานอสครับ ปราการหลังจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด แล้วก็คอนสแตนตินอส ซิมิกัส แบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลที่กล่าวมาเนี่ยสภาพสมบูรณ์ทั้งหมดครับ พร้อมลงสนามในเกมวันนี้ ส่วนทีมเยือนอังกฤษครับ กุนซือรักษาการชั่วคราวลีคาสลีย์วันนี้เนี่ยนักเตะที่เรียกติดทัพมาเนี่ยไม่มีชื่อของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ รวมไปถึงตัวหลักๆที่คุ้นหูกันครับ ก็เช่นแจ็คกรีลิช บูคาโยซาก้า คอบบี้ไมนู โคพาลเมอร์ ฟิลโฟเดน และดิแคนไรส์ที่กล่าวมาทั้งหมดคือบรรดาเหล่านักเตะที่อยู่ในการบาดเจ็บครับ ไม่มีชื่อติดทีมมาอังกฤษเนี่ยก็จะจัดทัพมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับยังมีแฮร์รี่เคนครับเป็นหน้าเป้าจบสกอร์ playmaker ในแดนกลางก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมแล้วเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้ทีมเยือนอังกฤษเนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์จุดห้า ต้องบอกอย่างนี้ครับกรีซชุดนี้เนี่ยแข็งแกร่งจริงๆครับผลงานในบ้านสี่เกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะรวดทั้งสี่เกมครับแนวรุกทำไปถึงแปดประตูเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวแถมนักเตะที่เรียกติดทีมมาชุดนี้เป็นแกนหลักของทีมครับชุดเดิมต่างจากอังกฤษทีมเยือนเลยครับที่ต้องขาดนักเตะตัวหลักๆเนี่ยไปร่วมสิบกว่ารายแล้วเจอกันล่าสุดเนี่ยกรีซเนี่ยไปเยือนอังกฤษที่เวมบลีย์แล้วก็ไปเอาชนะอังกฤษมาได้เลยครับสองประตูต่อหนึ่งถึงบอกครับว่ากรีซชุดนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ที่เจ้าถิ่นกรีซครับฟันธงกรีซจะเสมอกับอังกฤษครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่ที่สองเราไปกันที่คู่ของฝรั่งเศสจะพบกับอิสราเอลครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทียูฟ่าเนชั่นลีก เอ ครับทั้งคู่อยู่ในกลุ่มที่สองมีทั้งหมดสี่ทีมเพื่อนร่วมกลุ่มอีกสองทีมก็จะเป็นอิตาลีกับเบลเยียมตอนนี้ฝรั่งเศสครับอยู่ในอันดับที่สองของกลุ่มแข่งมาสี่นัดชนะสามและแพ้ไปหนึ่งมีอยู่เก้าคะแนนส่วนทีมเยือนอิสราเอลเนี่ยแข่งมาสี่นัดเท่ากันยังไม่มีเกมชนะเลยครับแพ้รวดทั้งสี่นัดมีอยู่ศูนย์คะแนนผลงานห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นฝรั่งเศสเนี่ยก็ถือว่าดีครับเพราะว่าเก็บชัยชนะมาสามเกมติดต่อกันซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็แพ้มาสองเกมนัดล่าสุดของฝรั่งเศสก็เป็นฟุตบอลในรายการนี้แหละครับเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาฝรั่งเศสได้ออกไปเยือนเบลเยียมครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะเบลเยียมได้ถึงในถิ่นเลยครับสองประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานห้านัดล่าสุดของทีมเยือนอิสราเอลไม่ดีเลยครับแพ้มาสี่เกมติดต่อกันเลยมีเกมชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดของอิสราเอลก็ออกไปเยือนอิตาลีครับและไปแพ้อิตาลีครับสี่ประตูต่อหนึ่งสถิติ head to head ที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาเคยเจอกันมาแค่ห้าครั้งครับแล้วในห้าครั้งนี้อิสราเอลไม่เคยเอาชนะฝรั่งเศสได้เลยครับฝรั่งเศสเอาชนะอิสราเอลสามครั้งและทั้งคู่เสมอกันไปสองครั้งครับนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นในรายการนี้แหละครับเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาวันนั้นเนี่ยฝรั่งเศสไปเยือนอิสราเอลก็แข่งกันที่สนามกลางครับฝรั่งเศสเอาชนะอิสราเอลไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งความพร้อมของเจ้าถิ่นฝรั่งเศสในวันนี้ครับกุนซือดิดิเย่เดชองเนี่ยก็ไม่ได้เรียกคิเลียนเอ็มบัปเป้กับชูอาเมนี่มาติดทีมในชุดนี้แต่เรียกตัวเอ็นโกโรกองเต้ครับจากสโมสรอัลเอติฮัดและเอเดรียงลาบิโอจากมักเซยสองกองกลางเนี่ยเข้ามาติดทีมชาติอีกครั้งก็คาดว่าลายของกองเต้เนี่ยก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงทันทีครับหน้าเป้าของฝรั่งเศสในวันนี้ก็จะเป็นลองดาวโคโลมูอานี่ครับจากปารีสแซงต์แชร์กแมงที่สี่เกมหลังสุดเนี่ยในนามทีมชาติยิงไปแล้วถึงสี่ประตูด้านอิสราเอลทีมเยือนครับนักเตะที่ถอนตัวไปล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นดอทูเกมันจากมัคคาบีเทลเอวิฟที่มีอาการบาดเจ็บครับส่วนข่าวดีของอิสราเอลวันนี้ก็คือจะได้ตัวเอลิดาซาจากสโมสรดินาโมมอสโกหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้ครับตัวรุกของอิสราเอลวันนี้ก็จะใช้ไทบาริโบครับจากสโมสรฟิลาเดลเฟียยูเนียนลีกในสหรัฐอเมริกาลงล่าตะข่ายอยู่ในแดนหน้าแล้วเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ สอง สอง จุดห้า ฝรั่งเศสเนี่ยปิดประตูแพ้อยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าจะยิงถึงเงื่อนไขที่เปิดออกมาหรือเปล่าซึ่งผมก็เชื่อว่ายิงได้ถึงแน่นอนครับเพราะว่าฝรั่งเศสกำลังมั่นใจครับชนะมาสามเกมติดต่อกันและวันนี้ก็ได้ลงเล่นในบ้านด้วยบวกกับว่าเพิ่งจะเจอกันมาฝรั่งเศสเนี่ยก็ถล่มอิสราเอลไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นตราไก่ฝรั่งเศสได้เลยครับฟันธงสกอร์เดิมครับฝรั่งเศสจะเอาชนะอิสราเอลไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สามครับเบลเยียมเปิดบ้านพบกับอิตาลีคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันครับทั้งคู่อยู่ในกลุ่มที่สองครับกลุ่มเดียวกับฝรั่งเศสและอิสราเอลเบลเยียมเจ้าถิ่นครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่สามของกลุ่มแข่งมาสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองมีอยู่สี่คะแนนครับส่วนอิตาลีเจ้าถิ่นตอนนี้อยู่ในอันดับที่หนึ่งครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่มแข่งมาสี่นัดเท่ากันชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่มีเกมแพ้ครับมีอยู่สิบคะแนนห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นเบลเยียมเนี่ยไม่ดีเลยครับมีเกมชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ไปถึงสามแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดล่าสุดของเบลเยียมเป็นฟุตบอลรายการนี้แหละครับเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเบลเยียมเนี่ยเปิดบ้านและแพ้ฝรั่งเศสคาบ้านครับหนึ่งประตูต่อสองส่วนผลงานห้านัดล่าสุดของทีมเยือนอิตาลียอดเยี่ยมครับมีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะสามและเสมอหนึ่งนัดล่าสุดของอิตาลีก็เปิดบ้านถล่มอิสราเอลไปครับสี่ประตูต่อหนึ่งส่วน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันมาในห้าครั้งล่าสุดเนี่ยเบลเยียมเอาชนะอิตาลีได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับแล้วแพ้อิตาลีไปถึงสามครั้งแล้วก็ทั้งคู่เสมอกันหนึ่งครั้งครับก็คือในนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันในรายการนี้เมื่อช่วงกลางเดือนของเดือนตุลาคมที่ผ่านมาวันนั้นเบลเยียมออกไปเยือนอิตาลีครับแล้วผลจบลงที่เสมอกันไปครับสองประตูต่อสองความพร้อมของเจ้าถิ่นเบลเยียมในวันนี้ครับไม่มีนักเตะที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอย่างเควินเดอบรอยกับยูริติเลมองเนี่ยถูกเรียกติดทีมชุดนี้มารวมไปถึงชาวเดอเคเตลาเล่ด้วยครับตัวรุกจากอาตาลันตาที่มีอาการบาดเจ็บครับก็เลยไม่ติดชุดนี้มาด้วยแดนกลางของเบลเยียมในวันนี้ก็จะเป็นอาร์เน่อังเกลครับจากเซลติกกับอามาดูโอนาน่าจากแอสตันวิลล่าหน้าเป้าจบสกอร์ของเบลเยียมวันนี้ก็จะเป็นโรเมลูลูกากูครับจากสโมสรนาโปลีด้านทีมเยือนอิตาลีครับวันนี้เนี่ยถือได้ว่าสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์เลยครับจะขาดไปก็เพียงแค่ริคาโดคาลาฟิออรี่จากอาร์เซนอลครับที่บาดเจ็บอยู่แล้วก็ซามูเอเล่ลิชชีจากสโมสรโตริโนก็บาดเจ็บเช่นเดียวกันครับส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมส่งชุดใหญ่ลงสนามครับแดนหน้าสองตัวเนี่ยก็จะเป็นจาโคโมลาสปาโดลีครับจากนาโปลีกับมาเตโอเลเตกีครับจากอาตาลันตาเงื่อนไขในคู่นี้ครับเปิดออกมาที่เสมอเจ้าถิ่นเบลเยียมวิเคราะห์แบบนี้ครับตอนนี้เนี่ยอิตาลีทีมเยือนลงแข่งมาสี่นัดครับชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่มีเกมแพ้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับตอนนี้แถมมาเยือนวันนี้เนี่ยสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวครับต่างกับเจ้าถิ่นเบลเยียมเลยที่สภาพของทีมเนี่ยถือว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสถิติที่เจอกันมาเนี่ยอิตาลีทีมเยือนข่มเบลเยียมอยู่เยอะเลยครับเงื่อนไขที่เปิดออกมาราคาเสมอในเสมอกันแบบนี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนอิตาลีครับฟันธงครับอิตาลีเนี่ยจะบุกมาชนะเบลเยียมได้เลยครับสองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สี่ครับเป็นรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้เป็นคู่ระหว่างเวเนซุเอลาเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับบราซิล ทั้งคู่จะลงเตะในเวลาตีสี่ตรงครับอันดับตารางของทั้งคู่ตอนนี้ครับในกลุ่มเนี่ยมีอยู่สิบทีมเวเนซุเอลาเจ้าถิ่นนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่แปดแข่งมาสิบนัดชนะสองเสมอห้าและแพ้ไปสามมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนส่วนบราซิลทีมเยือนตอนนี้อยู่ในอันดับที่สี่ครับแข่งมาสิบนัดเท่ากันชนะห้าเสมอหนึ่งและแพ้ไปสี่มีอยู่สิบหกคะแนนห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นเวเนซุเอลาไม่ดีเลยครับไม่มีเกมชนะเลยแพ้ไปสองและเสมอไปสามนัดล่าสุดของเวเนซุเอลาก็เป็นรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนี่แหละครับเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมเดือนที่แล้วนะครับที่ผ่านมาเวเนซุเอลาเนี่ยออกไปเยือนปารากวัยแล้วไปแพ้ปารากวัยครับสองประตูต่อหนึ่งส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของบราซิลทีมเยือนครับชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดของบราซิลก็เปิดบ้านถล่มเปรูไปครับสี่ประตูต่อศูนย์ส่วน head to head ที่ทั้งคู่เจอกันในห้าครั้งล่าสุดเวเนซุเอลาไม่สามารถเอาชนะบราซิลได้เลยสักครั้งครับแพ้บราซิลไปสามแล้วก็เสมอกันไปสองนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเวเนซุเอลาออกไปเยือนบราซิลครับเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาในรายการคัดบอลโลกเนี่ยแหละครับเวเนซุเอลาเนี่ยไปยันเสมอบราซิลได้ถึงในถิ่นครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งความพร้อมของเวเนซุเอลาเจ้าถิ่นในวันนี้ครับจะได้ตัวโฮเซ่มาร์ติเนสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ครับในวันนี้คาดว่าวันนี้เนี่ยเวเนซุเอลาก็จะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สาม สาม ในแดนกลางก็จะวางกัปตันทีมอย่างโทมัสลินคอนแนวรุกสามตัวในแดนหน้าก็จะเป็นเยฟเฟอร์ซอนโซเตลโดซาโลมอนลอนดอนแล้วก็เยฟเฟอร์ซอนซาวาริโนครับที่จะยืนช่วยกันล่าตาข่ายอยู่ในแดนหน้าด้านบราซิลทีมเยือนครับวันนี้ก็น่าจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยก็จะใช้หลุยเฮลิเก้ลาฟินยาแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์หน้าเป้าจับสกอร์ของบราซิลวันนี้ก็จะเป็นอีกอร์เคซุสเงื่อนไขในคู่นี้ครับให้ทีมเยือนบราซิลเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวต้องบอกว่าเวเนซุเอลาเจ้าถิ่นเนี่ยผลงานย่ำแย่สุดๆครับในรายการนี้เนี่ยแพ้มาหกเกมติดต่อกันวันนี้มองมุมไหนก็ไม่รู้ว่าจะเปิดตำราเอาอะไรมาสู้กับบราซิลได้ครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนบราซิลเลยครับฟันธงบราซิลจะบุกมาเอาชนะเวเนซุเอลาได้สามประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่ห้าครับยังอยู่ในรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ในคู่ของปารากวัยจะพบกับอาร์เจนตินาครับคู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลาหกโมงครึ่งในเวลาเช้าปารากวัยเจ้าถิ่นครับอันดับในตารางตอนนี้อยู่ในอันดับที่หกแข่งมาสิบนัดชนะสามเสมอสี่และแพ้ไปสามมีอยู่สิบสามคะแนนครับส่วนทีมเยือนอาร์เจนตินาเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับแข่งมาสิบนัดเท่ากันชนะเจ็ดเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าถิ่นปารากวัยถือว่าดีทีเดียวครับเพราะว่าแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นชนะไปสองและเสมอไปสองนัดล่าสุดของปารากวัยเป็นรายการคัดบอลโลกรายการนี้แหละครับเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาปารากวัยเนี่ยเปิดบ้านแล้วเอาชนะต่อเวเนซุเอลาไปได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนฟอร์มห้านัดล่าสุดของทีมเยือนอาร์เจนตินาก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับมีเกมแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเหมือนกันชนะไปสองและเสมอไปสองนัดล่าสุดของอาร์เจนตินาก็รายการคัดบอลโลกรายการนี้เหมือนกันครับเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเหมือนกัน อาร์เจนตินาในโชว์ฟอร์มโหดครับเปิดบ้านถล่มโบลิเวียไปครับหกประตูต่อศูนย์ส่วน Head to Head ที่เจอกันมาห้าครั้งล่าสุดเนี่ยปารากวัยเจ้าถิ่นเอาชนะอาร์เจนตินาไม่ได้เลยสักครั้งครับเสมอไปสามและแพ้ไปสองนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับโปรแกรมคัดบอลโลกวันนั้นปารากวัยออกไปเยือนอาร์เจนตินาและไปแพ้อาร์เจนตินาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ความพร้อมของเจ้าถิ่นปารากวัยวันนี้ครับก็น่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามในวันนี้โดยที่ไม่มีผู้เล่นที่บาดเจ็บและติดโทษแบนเลยครับจะมาสู้ด้วยระบบ ห้า สาม สอง ในแดนกลางเนี่ยก็จะวางดิโอโกโกเมสยืนคู่กับอันเดรสคูบาสสามประสานในแดนหน้าก็จะเป็นอันโตนิโอซานาเบรียตามมาด้วยสองผู้เล่นจากพรีเมียร์ลีกอย่างมิเกลอาเมรอนแล้วก็ฮูลิโอเอนชิโซทั้งสามคนก็จะยืนช่วยกันทำสกอร์อยู่ในแดนหน้าส่วนอาร์เจนตินาทีมเยือนครับนักเตะในชุดนี้ก็ไม่มีชื่อของเปาโลดิบาล่าดาวยิงจากโรม่าครับไม่ติดชุดนี้มาด้วยคาดว่าวันนี้ครับอาร์เจนตินาเนี่ยจะมาสู้ด้วยระบบ สี่ สี่ สอง ในแดนกลางก็จะใช้เอนโซเฟอร์นันเดสกองกลางจากเชลซีคอยทำเกมร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์จากลิเวอร์พูลคู่หัวหอกในกองหน้าก็จะเป็นคูเลียนอาวาเลสยืนคู่กับลีโอเนลเมสซี่ครับเงื่อนไขในคู่นี้เปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง วิเคราะห์แบบนี้ครับปารากวัยเจ้าถิ่นเนี่ยมีเกมรับที่ยอดเยี่ยมครับเหนียวแน่นมากๆแต่วันนี้เนี่ยมาเจออาร์เจนตินาที่เกมรุกค่อนข้างจะดุดันแล้วนักเตะที่ขนมาเยือนในวันนี้เนี่ยที่เรียกติดทีมมาก็เป็นตัวท็อปๆของลีกทั้งนั้นครับสถิติที่เจอกันเนี่ยอาร์เจนตินาก็ข่มปารากวัยอยู่ผมว่าวันนี้อาร์เจนตินาบุกมาชนะได้ครับแต่อาจจะไม่ขาดน่าจะเบียดชนะเชียร์ไปที่ทีมเยือนอาร์เจนตินาครับฟันธงครับอาร์เจนตินาจะบุกมาเอาชนะปารากวัยได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับห้าคู่ที่ทีเด็ด คิงส์การเนี่ยเอามาฝากกับแฟนๆของช่องในวันนี้เพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการคู่ทีเด็ด วี ไอ พี เพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปรับได้ในกลุ่มแบบฟรีๆครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเรามีทีมงานที่วิเคราะห์อย่างเข้มข้นเอาคู่ที่ดีที่สุดเนี่ยมาให้กับสมาชิกในกลุ่มมีทั้งตัวเน้นและชุดโครงการสนใจก็แอดมาได้ที่ ไลน์ แอด เค เค แปด หก แปด ครับมีแอดข้างหน้าด้วยหรือจะเป็นทางช่องทางลิงก์ที่เราปักหมุดทิ้งไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้สมาชิกเนี่ยในกลุ่มกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนไม่ดีจริงสมาชิกไม่เหนียวแน่นแบบนี้ครับเราก็มาสรุปกันอีกรอบครับว่าวันนี้เนี่ยห้าคู่ทีเด็ด คิงส์การเนี่ยแนะนำให้ไปเชียร์ที่ตัวไหนกันบ้างในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกครับคู่ที่หนึ่งเนี่ยกรีซพบกับอังกฤษเงื่อนไขเนี่ยให้อังกฤษเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์จุดห้า เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นกรีซครับมีเกมรับที่แข็งแกร่งแล้วก็ชนะมาห้าเกมติดต่อกันแล้วเจอกันล่าสุดเนี่ยก็ไปเอาชนะอังกฤษถึงเวมบลีย์แล้วด้วยครับสองประตูต่อหนึ่งฟันธงครับคู่นี้เนี่ยจะเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่ที่สองครับฝรั่งเศสพบกับอิสราเอลเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่ สอง สองจุดห้า เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นฝรั่งเศสครับฟันธงครับฝรั่งเศสจะเอาชนะอิสราเอลไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สามครับเบลเยียมพบกับอิตาลีเงื่อนไขคือเสมอเจ้าถิ่นเบลเยียมเชียร์ไปที่ทีมเยือนอิตาลีครับวันนี้อิตาลีจะบุกเอาชนะเบลเยียมได้เลยครับสองประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูงคู่ที่สี่ครับเป็นรายการคัดบอลโลกในโซนอเมริกาใต้เวเนซุเอลาเปิดบ้านพบกับบราซิลคู่นี้เงื่อนไขให้บราซิลทีมเยือนเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวเชียร์ไปที่บราซิลครับฟันธงบราซิลจะมาเอาชนะเวเนซุเอลาได้สามประตูต่อหนึ่งและสกอร์สูง คู่ที่ห้าครับปารากวัยเปิดบ้านพบกับอาร์เจนตินาเงื่อนไขให้อาร์เจนตินาเนี่ยเป็นฝ่ายต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง เชียร์ไปที่อาร์เจนตินาครับอาร์เจนตินาจะบุกเอาชนะปารากวัยได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และสกอร์ต่ำร่ำรวยและสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ